สวัสดีค่ะ K&B Channel ช่องนี้ข่าวจริง จากเหตุการณ์จริง และจากใจจริง ทำข่าวเพราะรักความเป็นธรรมค่ะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อ่านมานะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็เชิญที่สถานีที่ชอบที่ชอบของท่านเลยค่ะ พวกเราจะคุยกันเอง ไม่ได้มีอคติกับหมอผีที่ว่า แต่ก็เป็นธรรมดา คนดังก็ต้องมีคนเมาส์มอยกันมั่งละ อย่าดีแต่ว่าคนอื่น พอโดนเข้ามั่งทำเป็นร้อนรน แอดยืนข้างค่ะ ไม่ได้ยืนกลาง แต่ไม่ได้เกลียดใคร จะรอดูการกลับตัวกลับใจนะ เพื่อนหมาหมาของตาพล เพจหนึ่งโพสต์ไว้ว่า ถ้าหมอผีอยากทุบองค์นาคาจนทนไม่ไหว ทุบหัวมึงเองสิ กูเริ่มโมโหละ คนเอี้ยอะไร ไม่ยอมจบ ไหนมึงบอกจะไม่มายุ่งกับลุงพล ไม่มากกอกอีก ถ้ามึงมาทุบ กูขอให้ปู่ทับร่างมึง แบนคาที่ สาธุ สาธุ นี่เขาเรียกกัดไม่เลิก เกลียดที่สุด จากโพสต์นี้นะคะ มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น ดังนี้ค่ะ คนแรกบอกว่า ลุงพลเอ้ย อย่าได้ให้ความสำคัญกับพวกลิ้นสองแฉกนี้เลย ทำใจให้สบายๆ แล้วทุกอย่างจะดีเอง เดี๋ยวเรื่องร้ายๆ มันก็จะผ่านไปครับ คนต่อมาบอกว่า ลุงเป็นเครื่องมือหากินของพวกอมนุษย์ ในช่วงโควิด และในยุคคนไม่ชอบดูทีวี คนต่อมาบอกว่า ใจเย็นๆเด้อ มันกำลังก่อกินเบิดซุมมันล่ะ ถ้าบอกเอาเรื่องลุงพลมาโจมตี จักพวกมันสิหาแดกกับอะไร ตอนนี้หมาทุกตัวเน้นไปที่พระพุทธรูป ปล่อยให้พวกมันยกแก๊งไปทุบเลย คนต่อมาบอกว่า ถ้าเข้ากกอกมาคงไม่ได้ คนกกอกตีหัวมันก่อนละจ้า คนนี้ถ้าจะเป็นคนกกอกเลย คนต่อมาบอกว่า ใช่ค่ะ และบอกใครต่อใครว่า ไม่เกาะลุง ที่ออกรายการอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะเกาะลุงละ คือไม่ไปเกาะศาลเกาะคนตายนู่น คนต่อมาบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมองเขาเองหรอก คนที่ทำลายพญานาคเวรกรรมจะจองเขาเอง คนต่อมาบอกว่า ประวัติศาสตร์จะจารึกชื่อ นายชัยพลวิภาไปชั่วลูกชั่วหลานว่าเขาเป็นคนดีของคนอีสาน เติมอีกหน่อยก็ได้ค่ะ ดังด้วย คนต่อมาบอกว่า ไอ้ดำตับเป็ด สัมภเวสีกำลังสิงไอ้ดำตับเป็ดอยู่ เลยคิดถึงแต่สิ่งชั่วร้าย ฮ่าฮ่าฮ่า ท้ายนี้ขอให้ FC ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนนะคะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนะคะ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ